แปด สัญญาณ หญิงวัยทอง คุณผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบห้า ขึ้นไป จนถึง ห้าสิบห้า ปี ถ้าใครมีอาการ หนึ่งในแปดสัญญาณต่อไปนี้ ให้สงสัยว่าเริ่มเข้าสู่วัยทองแล้วนะครับ หนึ่ง ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ หมายความว่าบางเดือนประจำเดือนอาจจะไม่มา ไม่ตั้งครรภ์นะครับ บางเดือนอาจจะมากระปิดกระปอย บางเดือนอาจจะมาเลือดเยอะ บางเดือนอาจจะมาเลือดน้อย สรุปก็คือถ้าประจำเดือนเริ่มไม่ปกติแล้ว ก็ให้สงสัยว่าอาจจะเป็นวัยทองก็ได้ครับ สอง อาการนอนไม่หลับ นอนหลับยาก นอนหลับแล้วตื่นง่าย ตื่นแล้วนอนไม่หลับ เป็นอาการเริ่มต้นของวัยทองได้เหมือนกันนะครับ สาม อาการร้อนวูบวาบหรือ hot flush คืออาการที่มีเหงื่อออกง่าย มีอาการร้อนอยู่คนเดียวคนอื่นไม่ร้อนกับเราด้วย และมีอาการนอนไม่หลับในช่วงคืน เนื่องจากมีเหงื่อออกมากในช่วงกลางคืน มีอาการร้อนวูบวาบในช่วงกลางคืนด้วยนะครับ สี่ คืออาการปวดเมื่อยตามตัว ปวดหลัง ปวดตามข้อ ปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อ ปวดเส้นเอ็นต่างๆ ซึ่งพบได้ในคุณผู้หญิงวัยทองนะครับ ห้า อารมณ์เปลี่ยนแปลงไป อารมณ์แปรปรวน อารมณ์ปี๊ดแตก หงุดหงิดง่าย ขี้น้อยใจ ขี้หึง อารมณ์โมโหง่าย หรือบางทีอาจจะมีอาการซึมเศร้าก็ได้ครับ หก อาการช่องคลอดแห้ง รวมถึงเส้นผมร่วง ผมเปราะบาง เล็บเปราะบาง ช่องคลอดอักเสบ มีปวดเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ เจ็ด อาการความต้องการทางเพศลดลง เนื่องจากฮอร์โมนเพศมีปริมาณลดลงกว่าปกติ พบได้ทั้งของคุณผู้หญิงวัยทองและคุณผู้ชายวัยทองนะครับ และ แปด คืออาการของปัสสาวะบ่อยกว่าปกติ ปัสสาวะกั้นไม่อยู่ ปัสสาวะเล็ดเวลาไอหรือจาม ซึ่งพบได้ในคุณผู้หญิงวัยทอง สรุปคุณผู้หญิงวัยทองเป็นวัยที่เริ่มเข้าสู่วัยใกล้หมดประจำเดือน เริ่มตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป พบความผิดปกติในร่างกายทั้งหมดดังนี้ และความผิดปกติทางด้านจิตใจและอารมณ์ดังนี้ ถ้าคุณผู้หญิงท่านไหนมีความสงสัยเรื่องเกี่ยวกับอาการวัยทอง ว่าเป็นหรือเปล่า อาการนอกเหนือจากที่หมอกล่าวไปแล้ว เป็นวัยทองหรือเปล่า สามารถกดลิงก์ ถามคุณหมอย้งได้ที่หน้าลิงก์ TikTok ของคุณหมอย้งนะครับ ด้วยความห่วงใยคุณผู้หญิงทุกคนครับ